สวัสดีค่ะแชมป์ชวนกินวันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำปุยฝ้ายสูตรเดียวสองลายนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากการร่อนแป้งเค้กก่อนนะคะ เราจะใส่แป้งเค้กร่อนไปพร้อมกับผงฟูนะคะ แล้วเราก็เทน้ำตาลทรายใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำเย็นนะคะ เทลงไปเลย แล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ สูตรนี้ใช้ไข่น้อยมากนะคะ ใช้แค่หนึ่งฟอง แล้วก็ตามด้วย เอส พี นะคะ เอส พี จะเป็นตัวที่ช่วยให้ขึ้นฟูค่ะ แล้วเราก็ใส่กลิ่นมะลิลงไปนะคะ เพิ่มความหอม จากนั้นเราก็จะตีด้วยสปีดสูงสุดนะคะ นานประมาณหนึ่งนาที จากนั้นเราก็จะปาดอ่างหนึ่งทีค่ะ เพื่อให้ส่วนผสมเขาไม่ติดด้านข้าง จากนั้นเราก็จะตีต่อด้วยความเร็วสูงสุดอีก แปด นาทีนะคะ เพื่อนๆจับเวลากันด้วย พอครบ แปด นาทีเพื่อนๆก็ปาดอ่างอีกทีนึงค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีตอนนี้นะคะ เราก็จะเติมน้ำมะนาวลงไปนะคะ หนึ่งช้อนชา แล้วเราก็จะตีเขาต่ออีกทีหนึ่งด้วยสปีดต่ำค่ะ ประมาณ สาม นาที ทุกอย่างจ้องจับเวลานะคะ โดยประมาณก็จะทำให้เขาฟูขึ้นดีเลยค่ะ ถ้าเราทำตามสูตรนี้ แล้วเราก็คนอีกประมาณ หนึ่ง นาทีนะคะ ให้เขาเข้ากัน คนด้านล่างขึ้นด้านบนให้เข้ากันดี จากนั้นเราก็จะแบ่งเป็น สาม ถ้วยนะคะ โดยที่เราจะผสม สาม สีก็คือสีเขียว สีเขียวแอปเปิ้ล สีเขียวแก่ แล้วก็สีออกชมพูเข้มค่ะ เราจะเทแบ่งใส่ถ้วยอย่างนี้ก่อน แล้วเราก็จะทยอยหยดสีใส่ แล้วก็คน เพื่อนๆสามารถกะปริมาณสีเองได้เลยนะคะ ด้วยสายตา เพราะว่าเราแบ่งแบบนี้เราจะคำนวณตายตัวไม่ได้ แล้วก็ต้องทยอยหยดสีใส่แล้วเราก็คนค่ะ ได้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราใส่ถุงบีบเลยนะคะ เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว ไม่เลอะเทอะ เราจะเททุกสีใส่ถุงบีบนะคะ เพื่อความสะดวกเวลาบีบเป็นชั้นๆ ส่วนสีขาวนะคะ เราจะแบ่งใส่ถุงแค่ครึ่งเดียว ส่วนอีกครึ่งหนึ่ง เราก็จะคาเขาไว้ในถ้วยเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าเราจะเพิ่มเป็นงาดำใส่ลงไป เพื่อที่เราจะทำลายของแก้วมังกรนะคะ เริ่มแรกเลยเราจะทำลายของแตงโมก่อนโดยบีบสีชมพูลงไปก่อนค่ะ ประมาณสามส่วนสี่ของถ้วยนะคะ สีชมพูลายแตงโม จากนั้นเราก็จะหยอดลายแก้วมังกรโดยโรยงาดำลงไปค่ะ ลายแก้วมังกรก็จะมีสองถ้วย สองถ้วยตรงท้ายนี้นะคะ เราจะใส่ประมาณใกล้เคียงกันคือสามส่วนสี่อันนี้คือชั้นล่างของเขานะคะ ส่วนชั้นที่สองลายแตงโมเราก็จะบีบสีขาวค่ะ บีบวนให้เขาเป็นวงกลม พยายามให้ปิดปิดรอยมิดนะคะ เขาจะได้แตกออกมาสวยงามเวลาบีบวนเพื่อนอยู่ที่ว่าเพื่อนๆถนัดเลยนะคะ จะบีบวนเข้าหรือว่าบีบด้านนอกวนเข้าก็ได้ แต่ว่าเราก็พยายามให้เขาปิดปิดสีข้างล่างให้มิดชิด สีชมพูที่เราบีบตอนนี้นะคะ จะเป็นลายข้างบนของแก้วมังกร มันจะมีอยู่สองถ้วยค่ะ ลายแก้วมังกรจะทำไม่ยากนะคะ เพราะว่าเขาจะมีแค่สองสี อันนี้จะเป็นลายแตงโมที่เป็นสีชั้นที่สามก็คือสีเขียวอ่อนนะคะ เราจะบีบวนไปเป็นชั้นที่สามให้ครบทุกถ้วย จากนั้นเราก็จะกรีดเขาด้วยสีเขียวแก่ค่ะ บีบเป็นลายกากบาทแล้วก็ทับเป็นเส้นตรงข้ามไปเลยค่ะ ทุกถ้วยแบบนี้ เขาก็จะได้ลายออกมาที่คล้ายๆลายแตงโม แต่ว่าเราจะต้องใช้ไม้จิ้มฟันเกลี่ยให้เป็นหยักๆหน่อยนะคะ เพื่อความเหมือน เพราะลายแตงโมเขาจะอาจจะไม่ตรงค่ะ แล้วก็มันจะได้เป็นลายที่เป็นธรรมชาติหน่อย กรีดแบบนี้ทุกอันเลยนะคะ ลายแตงโมก็จะมีความยุ่งยากกว่าลายแก้วมังกรค่ะ แต่ว่าสองลายนี้สามารถทำพร้อมกันได้เพราะว่าเขาผสมสีทีเดียวใช้ได้เป็นสองแบบเลยค่ะ จากนั้นเราจะมากรีดรอยที่เขาแตกกันด้วยน้ำมะนาวนะคะ กรีดเป็นรอยรูปตัวบวกอะค่ะ สี่แฉก ช่วงเวลาที่ก่อนเทสีเพื่อนๆก็เตรียมซึ้งใส่น้ำแล้วก็ต้มน้ำให้เดือดไว้ได้เลยนะคะ
เพราะว่าเวลาเราทำเสร็จเราได้นำเขามานึ่งได้เลยค่ะ ฝาที่เราจะปิดนะคะ เราก็จะมัดไว้ด้วยผ้าขาวบางแบบนี้เพื่อว่ากันหยดน้ำหยดลงไปในขนมของเราค่ะ นึ่งเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เขาก็จะแตกฟูสวยเลยค่ะ เป็นสองลาย ลายแตงโมกับลายแก้วมังกรนะคะ เรานำออกจากซึ้งเราก็เอามาผึ่งบนตะแกรงให้เขาเย็นแล้วก็แพ็คได้เลยค่ะ ลายเขาก็จะแตกชัดเลยนะคะ เพราะว่าลายแก้วมังกรนี้เราใส่งาดำลงไปเลยค่ะ เขาก็จะมีลายของแก้วมังกรชัดเจน ส่วนลายแตงโมเราไม่ได้ใส่งาดำลงไปนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะใส่ลงไปเลยก็ได้ เพราะว่าบางคนก็อาจจะไม่ชอบกินหรือว่าเรามาใส่ทีหลังก็ได้นะคะ โรยบนขนมให้เป็นช่องไฟห่างๆค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ